โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพผู้ว่า
AION Y PLUS รุ่นพรีเมียมของเรานะครับ เราจะมีฟังก์ชันไฟ Ambient Light นะครับ สามารถกระพริบและเปลี่ยนสีได้ตามจังหวะของดนตรี การใช้งานง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่งครับ เข้ามาที่เมนูครับ สองครับ รถของฉันครับ สามเข้ามาที่เมนูแสงโดยรอบนะครับ กดเปิดครับ ถ้าเราจะให้กระพริบตามจังหวะของดนตรีนะครับ เราก็มาเปิดที่รูปแบบกรุ๊ปเพลงนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันกระพริบก็ปิด เลือกสีได้ครับ ต้องการโทนสีไหนนะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง